ขายังดี จบข่าวเลย เล่นไม่ได้จบข่าว ตึงตึง Error เจอตู้ดีแต่ error อีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ เห็นตู้แวบๆไม่ได้ ขอบคุณหัวใจครับ อ้าวลืมดูขา ขา น่าจะไม่ไหว ย่ำแย่ย่ำแย่ เล่นไม่เป็นแล้วย่ำแย่แล้วไม่ได้เล่นนาน วันนี้อยู่ที่สายใต้ครับ สายใต้ใหม่บรมครับ ไม่ได้เล่นนาน มีรูให้แทงครับเราต้องแทง แต่จะแทงแม่นหรือเปล่า ว้าไม่เข้า <laughs> สวัสดีครับพี่จอย สวัสดีทั้ง40ท่านด้วยนะครับ แทงไปงั้นแหละ <laughs> เล่นอะไรดี หาตู้ที่ใช่ก่อน เขี่ยวมาได้ไหมเขี่ยวมาได้ไหม ข้างล่างเราไม่เล่นครับเราเขี่ยข้างบนออกมาให้ได้ครับ ที่ไหนครับอ๋อวันนี้อยู่ที่สายใต้ใหม่ครับ แหมเขี่ยไม่ออก อือหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอตู้ใช่แล้ว พี่ปอนสวัสดีครับ กลับจากเชียงใหม่ยังพี่ เอ๊ะเคลียร์ก่อนขั้นแรก สวัสดีทั้ง130ท่านด้วยนะครับ อีเฮ้ยเอ้ยจะหลุดไหมเนี่ย ไม่หลุด เดี๋ยวก็กลับแล้ว ได้เช่ารถไปขนตุ๊กตาเปล่าพี่ เอ้ยโอ้ย เขี่ยออกมา ออกมาสิมึงอะ ออกมา ตู้ไว้คีบครับเราไม่คีบเราเคลียร์ก่อน ไม่หลุดด้วย <laughs> แหมคีบได้ตัวเดียวอะไรผมเห็นตั้งเยอะ เอ้ยยา เอ้ยอย่าหลุดมา หลุดมาสิลูกพ่อ อึด อึดอึดอึดไม่ออก แม่งดื้อว่ะพี่ อึด อึด จงหลุด จงหลุด อ้าวเหลือ4 นาที โอ้โหกิ้งไปแล้วก็กิ้งมา <laughs> เฮ้ย เฮ้ย หลุด หลุดมาสิอีหนู อึบ เหลืออีก10 นาที10 วิ 8ตัวล่างก็ดื้อตัวบนก็ดื้อ <laughs> เสียบแถวล่างได้เปล่าคะไม่ได้ครับ พยายามเขี่ยให้มันหลุดมาอยู่ครับ อึบ จงหลุดจงหลุด เขี่ยไปต้องคอยดูเจ้าของไปครับเผื่อเจ้าของมาตกกระบาลครับ ไอ้ยะตีลังกาอีกแล้ว ไม่หลุดก่อนได้แล้วนั่น <laughs> หลุดมา ตัวมันเอียงแล้วพี่เห็นป่ะ หลุดมา ไม่รู้ มันจะหลุดก่อนหรือเงินจะหมดก่อน9 8ฮึบ ไอ้ยา หลุดสิอีหนู เอ้ยยะเอ้ยยะเอ้ยยะ เหลือ8 วิ อือหือ เอาไงดี จะได้สักตัวไหมเนี่ยวันนี้ มันจะหลุดให้ผมไหมเนี่ย10ไม่หลุดก็ไม่เอาแล้ว งอนแล้วผม ว้าวแดกไปเลย จะทำไงให้มันหลุดดี ไปพอก่อน <laughs> หมดงบแล้ว ลองดูตัวนี้ครับ อึบอึบอึบ เฮ้ย โอ้โหตัวนี้สนไม่ได้เลยตัวนี้ เอ้ยเอ้ยสนได้เว้ย <laughs> ตัวนี้สนได้ เฮ้ยเอาแล้วพี่มีลุ้นจานที่ไหนใส่ใต้ครับ พอดีมาส่งป้าครับ ให้ป้ารอรถไปครับส่วนเรามาคีบครับ สวัสดีครับป๊าป๊า พี่กวง เอ้ยหลุดมา <laughs> ดูดิผมเขี่ย เฮ้ย ชั้น2ครับตรงที่ว่าขายตั๋วครับ มันอยู่ในมุมหลืบเลยครับ เฮ้ยเหลือ2 นาที เกือบดู ไอ้ยา มันเขียนว่าเนี่ยครับ Hello World แต่ข้างบนมันเขียนว่า Cosmo ครับ เฮ้ยออกมาให้หน่อยสิตัวเอง พ่อหนุ่มน้อยแฮร์รี่ออกมาให้หน่อย เมื่อไหร่จะเก็บแต้ม ไม่พรุ่งนี้ก็มาเลยเนี่ยแหละครับต้องเข้าไปแล้วครับ ใจเย็นๆสิจาน ผมบอกแล้วไงผมให้จานซื้อหามาให้ผมไม่ ให้ขี้ฝุ่นมันเกาะก่อนผมถึงจะไปเอา ที่ไหนสายใต้ครับ สายใต้ใหม่ แหมเอ้ยเขียนไม่ได้แล้วจบข่าวเลย โอ้ยเหลือสองเหลือหนึ่ง เฮ้ยอ้าวตีลังกาเฉย ได้อยู่ได้อยู่ครับ เอา หลุดมาสิตัวเธอ หลุดมาสิตัวเธอ ลูกกาข้างล่างเราแค่เป็นส่วนประกอบพ็อปครับเราต้องการแฮร์รี่ครับ ลูดเลย เหรียญสุดท้ายครับ หลุดมาสิ ฮึบฮึบฮึบ เหลือ6 วิ ไม่เอาแล้วก็ได้ครับ <laughs> เรียบร้อยครับวันนี้ขาดีอยู่นะครับแต่พอดีติดเล่นไปหน่อย หรือเปล่า ตรงไหนของสายใต้ ตรงขายตั๋วครับ ขึ้นมาจาก ชั้นจอดรถนะครับ นี่ชื่อมันข้างบนมันเขียนว่าคอสโมครับแต่ข้างในเขียนว่า Hello World ครับ ข้างๆวัดสันเลยครับ นี่ เนี่ยครับ โอ้ยตรงนู้นก็มีตู้อะไรด้วยครับแวบแวบแวบ นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อีกสัก100ครับก่อนกลับ เดี๋ยวป้าจะขึ้นรถแล้ว ที่นี่100แลก10 100ได้10 เหรียญครับไม่มีแถมครับ เราจะไปเอาดีไหม มันชั้นขายตั๋วครับน่าจะเป็นชั้น2มั้งครับถ้าผม พูดไม่ผิด ลองเอาม้าดีกว่า ขาได้อยู่หรือเปล่า ใช้ระบบสัมผัสหน่อยครับตู้ที่นี่ เฮ้ยยะ ไอ้ยะ กว่าจะเข้า เอ้ยยาปิ้นเฉย อุแง ที่หยอดเหรียญระบบสัมผัสมาก สายใต้ใหม่ใช่ไหมคะใช่ครับ ไอ้ยาเกือบแล้วเกือบแล้ว ฮึบ โอ้โหเข้าดังแกรก แต่ว่าว ขอสมาธินิดนึงลองตั้งใจเล่นหน่อย โอ้ยเกือบขึ้น ตรงนี้เราถ่ายคิตตี้ไม่ได้ด้วย อ่ะอีกสักเหรียญ เล่นมัวสัวเหลือเกินเรา เหรียญสุดท้าย กลับมาเอาหมีให้ได้ดีกว่า โอ้ยขอบคุณครับหัวใจหนึ่งดวงจากหัวร้อนสอง ล้างไปกี่ตัวแล้วครับล้างไป400แล้วครับ ล้างกระเป๋าตัวเองเนี่ยแหละครับ <laughs> ไม่ได้สักตัวครับ <laughs> งานเร่งงานรีบครับ ไม่ได้เล่นนานสีมือเฮี้ยมากเลยตอนนี้ <laughs> ไปแล้วครับ <laughs> เรียบร้อยครับที่ตู้ที่นี่นะครับโหมีเยอะครับ ปึ๊บปึ๊บ ว้าโอ้ยละลานตาครับ แถมปิดท้ายอีกหน่อย ขอลองมังกรหน่อย ยังไม่ได้ลองเลยมังกร ไปดีกว่าครับ ตึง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  ดูมันหลอกล่อ วันนี้ครับ Hello World ใครอยู่ใกล้ๆก็มาลองกันได้ครับ ตู้เยอะครับ ส่วนวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ